บานาน่าสุขภาพดีเริ่มต้นที่อาหาร
สมัยก่อนนี้มันจะแข่งกันแบบ ถ้าเทียบกับเดี๋ยวนี้มันก็ เสียงทองปนสากล มันเทคนิคมันมีจริงๆเทคนิคมันไม่มีหรอกครับ มันแล้วแต่นกบางตัว ต้องการให้มันเห็นฐานของหัวกรง ต้องอธิบาย เข้าถึง คนเฒ่าคนแก่ที่เขาทำกรงมาแล้ว เขาก็ทำมา ห้าหกสิบปีแล้วเหมือนกัน คุณค่ามัน คุณค่ามันอยู่ที่เรากำหนดนี่คุณค่า
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการคนรักนกไทยแลนด์ครับผม ครับท่านผู้ชมครับสำหรับรายการคนรักนกไทยแลนด์ของเราในวันนี้ มีโอกาสได้ไปพบกับตำนานของกรงผ่าวาฬหาดใหญ่นั่นก็คือโกเกียรติ เดี๋ยวเราไปพบไปพูดคุยกับโกเกียรติภายในรายการคนรักนกไทยแลนด์กันเลยดีกว่าครับ
เล่นนกมาก็ หกสิบกว่าปีแล้ว หกสิบกว่าปีแล้วเล่นตั้งแต่อายุสิบสองปี ตอนนี้เจ็ดสิบแปดแล้วครับแต่ก่อนก็เป็นผู้ควบคุม ควบคุมการเล่น แล้วก็ ตรวจ ตรวจกรรมการ ตรวจการให้คะแนนของกรรมการ แบบว่าเราจะเอานกตัวหนึ่งในสนามเนี่ยที่เขากำลังตัดสินกันอยู่เนี่ย เอามาพิจารณาดูว่า แต่ละคนเนี่ยให้คะแนนเป็นยังไงใกล้เคียงกันไหม บางคนที่ ให้คะแนนไม่ตรงนี่เราจะถามเขามีปัญหาอะไรไหมนกตัวนี้ คนนู้นเขาให้ แปดสิบเก้าสิบอย่างเนี้ย ทำไมคุณไม่ให้แค่ยี่สิบ อ่ามันต้องถาม แล้วก็มีนกตัวมีต้นแบบอย่างนี้ จะให้คะแนนคุณให้คะแนนให้คะแนนไป แล้วดูว่าใครให้ใกล้เคียง แต่กรรมการทุกคนมันมันก็เล่นนกเป็นมันก็ไม่ไม่ใช่ว่า จะด้อยกว่าผม เพียงแต่เราแนะนำทางก็เท่านั้นเอง ว่าทางมันจะต้องไปอย่างนี้ไปอย่างนี้เดิมทีมันไม่มีการแข่งขันนะ เดิมทีมันมีแต่การตีกันมีกรงอยู่ตรงกลางลูกหนึ่ง แล้วทางนี้นกตัวหนึ่งฝ่ายหนึ่งทางนี้ฝ่ายน้ำเงินฝั่งฝั่งนี้ฝ่ายแดงแล้วก็ไล่ให้ไป ไล่ให้มันเข้ากรง เข้ากรงแล้ว แล้วมัน มันก็จะจิกตีกัน ตัวไหนแพ้ก็แพ้ไปเริ่มเปลี่ยนมาทีหลังนี่ก็ จริงๆคนที่ เริ่มมีความคิดขึ้นมานี่อยู่ อยู่สงขลาเลยฮะอยู่สงขลา อยู่สงขลาแต่ตอนนี้ไม่รู้หายสาบสูญไปไหนแล้ว อยู่สงขลาแล้วก็เป็นคน อบอกว่า ให้ทางหาดใหญ่เนี่ยจัดการที สมัยก่อนนี้มันจะแข่งกันแบบ ถ้าเทียบกับเดี๋ยวนี้มันก็ เสียงทองปนสากล ใช้สากล ใช้การแข่งขันแบบสากลแต่ว่าการปฏิบัติใช้เสียงทอง ปัจจุบันที่ดีก็มี ปัจจุบันแบบสี่ยก เอ่อ เอ่อสี่ยกสิบดอกนี้ เอ่อมันก็ดีมันไม่มีการโกงกัน โกงไม่ได้ มันเทคนิคมันมีจริงๆเทคนิคมันไม่มีหรอกครับ มันแล้วแต่นกบางตัว มันชอบแบบไหน อ่ามันชอบแบบไหน ผู้เลี้ยงก็ต้องปฏิบัติตัวให้มันเข้ากับที่ว่ามันชอบ อ่าอย่างนั้นนะทีนี้คนที่เลี้ยงนกนี่ เป็นทุกคนนะ ไม่มีใครเก่งกว่าใครอ่ะ แต่ว่าการเอาหยิบไปวางนี่ จะวางได้เหมือนกันไหม
ที่ได้ฟังฟังมาเขาก็บอกว่าแกเนี่ยเป็นเซียนยุคแรกเริ่มเลยยุคบุกเบิก ที่เริ่มให้มีการจัดการแข่งขันนกการให้คะแนนนะครับ ก็รู้จักโดยบังเอิญครับขับรถผ่าน แล้วก็เห็นแกนั่งขัดกรงอยู่ผมก็แวะเข้ามา แล้วก็มานั่งคุยคุยคุยก็ไม่รู้ว่าแกคือใคร
แล้วหลังจากนั้น
แล้วก็ถ่ายรูปเอาไปลงแล้วก็ไปถามเขาบอกอ๋อ นักเกียรติอันนี้คือนักเกียรติ แล้วก็เคยได้ยินจาก ช่างพร ท่าสะอ้าน แต่บอกว่าคนที่ช่างกงที่เข้าไม้ดีที่สุดอ่ะอยู่ที่หาดใหญ่ชื่อนักเกียรติ เอกลักษณ์ต้นแบบก็ตรงตรงนี้ครับผ่าวานหาดใหญ่ครับ ที่ทุกวันนี้ช่างหลายคนเอาไปทำแปลงเป็นหลายแบบแต่ก็ยังยึดเอกลักษณ์ตรงนี้อยู่ครับเขาเรียกว่าผ่าวานหาดใหญ่
ผมเป็นนักเรียนช่างไม้ครับ ผมไปเรียนช่างไม้ที่สงขลา ไปเรียนช่างไม้ที่สงขลาแล้วก็ พวกผู้ใหญ่พวกผู้ใหญ่ พวกผู้ใหญ่เขาเล่นกัน เราก็ไปนั่งฟังเขา ไปนั่งฟังแล้วก็ พยายาม เข้าถึง คนเฒ่าคนแก่ที่เขาทำกรงมาแล้ว เขาก็ทำมา ห้าหกสิบปีแล้วเหมือนกัน แล้วเราก็ไปเป็นลูกศิษย์เขา แล้วก็พัฒนามาเรื่อย น้องชายผมอ่ะมันเป็นสถาปนิก มันเป็นสถาปนิกทีนี้ผมก็ทำทำกรงผ่าวานนี่ ผมทำกรง มาแบบนี้ทีนี้เขาบอกว่าลายนี้มันเป็นศิลปะตะวันออกคือคืออย่างนี้นะ กรงเนี่ย เอ่อที่เขาเรียกผ่าวานเนี่ย พูดพูดตามภาษาชาวบ้านวานนี่ก็คือก้นนะ อ่าอันนี้คือแบบ คือคนที่ว่า จะโจมตีเราอะสมัยก่อนเนี่ย ก็บอกว่าไอ้นี่คือวาน อ่าคือวานนี่ก็เรียกผ่าวานผ่าวานคือตรงนี้ อ่า ทีนี้ ส่วนมากแล้วของที่อื่นเนี่ยเขาจะไม่มีตรงนี้ ทีนี้เอกลักษณ์ของเรามันตรงนี้ที่มันขาดไปตรงนี้ เพราะเราต้องการให้มันเห็น ต้องการให้มันเห็นฐานของหัวกง อ่ามันมีที่มาที่ไป แต่ก่อนนี้มันข้างบนข้างล่างนี่มันเหมือนกันนี่ครับ เนี่ยที่งอนงอนเนี่ยที่ว่ามันเป็นศิลปะตะวันออก ตามที่น้องชายผมบอกนะ เขามาจาก โต๊ะมาจากโต๊ะหมู่อะไรอย่างนั้นนะ ไอ้นี่เป็นเป็นเอกลักษณ์ของผมเลย เป็นเอกลักษณ์ของเราเลย ถ้าผ่าวานแล้วต้องชูเกียรติ
ด้านในเสาเนี่ยครับ นี่คือเอกลักษณ์ช่างพยายามทำหลายคนแล้วก็ทำไม่เหมือนก๊อป ช่างใหม่ๆก๊อปหลายคนแล้วครับไม่มีเหมือนสักคนหนึ่งครับ งานสีครับโดดเด่นมากก็คืองานสีของแกเนี่ยจะ เงาเหมือนแบบ ลดราคาสี่ห้าล้านประมาณนั้นนะครับ เทียบกับช่างพ่นสีรุ่นใหม่ๆที่ว่าฝีมือดีที่สุดนะครับเคยเอางานกันไปพ่นแล้วก็ เอามาให้แกดูแกบอกไม่ผ่าน แล้วมาเทียบกันก็ไม่ผ่านก็คือพ่นมันก็ยังเป็นเม็ดนะครับแต่นี่มันจะเรียบเงาเหมือนกับ เป็นแก้วเคลือบอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าคนเล่นกรงอ่ะก็จะมีติดบ้านไว้สักใบถ้าคนเก็บกรงนะครับเขาก็จะมีเก็บไว้ แต่ไม่ค่อยมีคนเอาออกไปใช้ครับเพราะว่า หนึ่ง นานๆจะออกมาสักใบครับเพราะปีหนึ่งก็แกจะทำได้ใบสองใบ แล้วก็ ช่วงหลังเนี่ยรู้สึกว่าแกจะเลิก เลิกไปนานแล้วนะครับแล้วก็กลับมาทำใหม่อีกรอบหนึ่ง คือใน บนลาวเนี่ยหมดสิทธิ์ไม่ไม่มีใครมีใช้ครับส่วนใหญ่ก็คือจะเก็บไว้ที่บ้านกันหมด ก็ถ้าเป็นบล็อกนี้ก็จะเท่ากันหมดครับถ้าเป็นสปอร์ตก็จะเป็นทรงนู้นมีอยู่แค่สองทรง แล้วก็จะเปลี่ยนลูกเล่นด้านในนิดหน่อยคอน แล้วก็ขากรงก็จะไม่เหมือนไง เอกลักษณ์ของไง สีนี่ก็ทา ทาก่อนดูสีถ้ามาก่อนหน้านี้ช่วงสักสองสามปีที่แล้วจะมาเห็นแกนั่งทำก็คือใช้กบนั่งเหลาทีละซี่ทีละซี่แตกต่างจากช่างปัจจุบัน ซึ่งจะใช้เป็นเครื่องมือหมดแต่ของแกนี่คือใช้งานมือแล้วส่วนใหญ่
สองปีนี้มาผมได้เลขตัวเดียวมาตลอดเลยครับกับอาหารบานาน่าสุดยอดมากเลยครับ
ใช้มามาตลอดแล้วก็นกผมก็ดีตลอดติดที่หนึ่งที่สองที่สามตลอดเลยครับตั้งแต่ผมใช้บานาน่านะครับ
ก็เพิ่งมาได้ประสบความสำเร็จก็เมื่อใช้อาหารบานาน่าเนี่ยนะครับถ้าไม่มีอาหารบานาน่าก็ไม่มีทุกวันนี้ที่อยู่ในวงการนกหัวจุกณปัจจุบันนี้
บานาน่ามีจำหน่ายตามร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศ สนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด แปด หก สอง แปด แปด หก หรือ ศูนย์ แปด ห้า เก้า หก หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สาม ห้า บานาน่าสุขภาพดีเริ่มต้นที่อาหาร ซาตู อาหารนกกรงหัวจุกเกรดคุณภาพระดับซุปเปอร์พรีเมียมสำหรับนกที่เลี้ยงในกรงเพื่อการแข่งขันและเพื่อความเพลิดเพลิน
อ่านี่ที่สุดสุดยอดเลย อ่า เรื่องการเข้าไม้มัน มันเลื่อยของเราต้องคม ต้องคมมากๆนะ พอทำเสร็จแล้วมันไม่เป็นขน มันไม่เป็นขนและเวลาเข้าไม้นี่มันสนิท คนที่ดูกรงผมนี่ ใช้มือนี่จับเนี่ยลงมาจับดูใช้มือมาจับนี่จะรู้เลย ว่าอันนี้ของผม อ่าแล้วเรื่องสีเราเราทาเราไม่ได้พ่นใช้ เบเยอร์ สี่ศูนย์สี่ วิธีการทาเราก็ทาแบบเฟอร์นิเจอร์ทั่วๆไปแต่ใช้ ความนิ่ง ใช้ความนิ่งใช้ความ ใช้ความเรียบแบบพ่นนะ แต่ว่าเราทา ที่การทานี่มันมันจะแน่นกว่าการพ่นการพ่นคล้ายๆกับ เอาไปเอาไปอุดเอาไปอุดเอาไว้บางทีตรงนี้มันช่อง เอาไปอุดเอาไว้ พอเวลาถูกน้ำถูกอะไรมันแตก หัวนี่ก็บังจูจนะ บังจูจนะ แล้วก็ ตะขอนี่ นี่ของบังหลี ถ้า ถ้าลูกนี้ของโกเล้ง ช่างทำตะขอนี่มัน จริงๆแล้ว ที่มีคุณภาพ มีคุณภาพสูงสุดนี่ฝีมือช่างทองนี่ก็คุณนี่แอ แต่ว่าก็ตายไปไม่นานนี้ และตอนนี้ก็มี บังหลี มีมุ อาจารย์บอกว่ามึงอย่าทำเลยทำต่อไปทำไปถูกด่าไปเรื่อย แล้วคนที่ซื้อไปนี่ ก็ถูกด่าไปอีกเหมือนกัน จริงๆไอ้กรงนี่ มันไม่ใช่แพงตรงไหนมัน มัน มันแพงมันแพงที่นี่มันแพงที่มันแพงที่ตะขอนี่ ตะขอนี่ นี่ถ้าคนมาถามเรานะ ว่ากรงนี้เท่าไหร่ เราบอกว่าสามหมื่นเจ็ด โอ้โหอะไรว่ากรงอะไรของมึงสามหมื่นเจ็ด ถ้าเราคิดแล้วตัวกรงนี่ตัวกรงนี่เราแค่ราคาสองหมื่น ไอ้นี่หมื่นห้าพันห้า
ตะขอ
อาตะขอ
กับหัว
เดี๋ยวนี้ไม่ไม่ทำด้วยนะหมื่นห้าพันห้าก็ยังไม่ทำดี เรื่องไม้ถ้ากง ถ้ากงอย่างนี้ไม่มีลวดลายอะไรอย่างนี้นะเขาเรียกกรงสปอร์ต เขาเรียกกรงสปอร์ต กรงสปอร์ตนี่มันมันต้องใช้ไม้ที่สว่างสว่างหน่อย ใช้ไม้ที่สว่างสว่างนั้นส่วนมากจะเป็นมะค่า ไม้มะค่า หรือไม้จำถ้าไม้มะค่านี่ของทางภาค ภาคเหนือตะวันออกอะไร มะค่าทางใต้นี่จะใช้ไม้จำปา ทีนี้ถ้าพวกถ้าพวกผ่าวานนี่ ส่วนมากจะใช้ไม้ทึบๆฮะ สีของมันทึบๆไม่ได้ย้อมนะ ให้มันทึบๆมันจะดู ดูขึงขังขึ้นมาหน่อย ทำด้วยความพอใจ ทำ ทำให้มันได้สมาธิ ถ้าเราไม่รู้จะไปไหนนั่น <coughs> แล้วเพื่อนอยากได้ เพื่อนอยากได้ อ๋อกรงที่แพงที่สุดคืออยู่ที่ราคาทองนะ ลูกหนึ่งใช้ทองก็ประมาณสามสิบบาทนะแต่ก่อนผมใช้ทองเหลือง ทีนี้เพื่อนเป็นเจ้าของร้านทอง เจ้าของร้านทองชื่อพงษ์ อยู่ที่ตลาดสด ก็มาเห็นเขา มาเห็นเขา เลยบอกว่าเอาทองดีกว่าผมมีทองอยู่ แล้วก็ เอาทองมาทำ ส่วนมากทำออกไปเยอะแยะแล้วไม่รู้เท่าไหร่แล้ว มันไม่มีออกมาข้างนอกนี่สักคนนึงเนี่ยฮะเก็บไว้หมด เก็บไว้หมด ถึงมาแขวนเอาไว้บางตัวมาแขวนไว้ แล้วก็มานั่งดูมัน มันเพลินดีครับมันเดี๋ยวนี้มันแก่แล้วเลิกอาชีพแล้วแต่ก่อนเราก็เลี้ยงนกเหมือนกันแต่เลี้ยงนกกระทา แต่ก่อนทำอาชีพเลี้ยงนกกระทา เป็นอาชีพส่งลูกเรียนอะไร มันมีผลต่อชีวิตคือเราเหนื่อยเหนื่อยหรืออะไรมาหรือว่าอะไรนี่ นกนกดีๆมันร้องนกตัวที่ดีที่สุดในบ้านเรานี่มันร้องให้เราฟังนี่ เราก็หายเหนื่อย เราก็หายเหนื่อย แล้วก็ พอมีอาชีพได้ พอมีอาชีพได้ บาง บางทีก็ เอ่อ คนที่เขาเลี้ยงนกอ่ะเขาก็ไม่รู้ว่าของเขาเป็นยังไง เอ่อเอามาขายให้เรานี่หมื่นกว่าบาท นกราคาเป็นแสน เอามาขายให้เราหมื่นกว่า แต่เราก็ไม่เอานะจริงๆเราไม่เอาเราบอกว่าคุณอย่าขายเลย เพราะนกตัวนี้ขายไปแล้วคุณมาขอซื้อผมนี่ไม่มีสิทธินะ อ่า ตกลง ก็ขายให้ผมในราคาหมื่นสาม ผมขายได้หกหมื่น มันก็ มันก็ได้ผลกำไรกันนะ ได้ผลกำไร แต่มันอยู่ที่หูเรา และอยู่ที่ว่าคุณภาพของนก นกดีๆมันจะร้องจังหวะก็จริงๆเพลงจังหวะก็ไม่ใช่มากที่จริงๆแล้วนกกรงหัวจุกนี่เรา ไม่จำเป็นนะต้องมาเสียงเล็กเสียงกลางเสียงใหญ่แบบโทรทัศน์นะ กี่นิ้วก็ได้แต่ขอให้ชัดเจนเป็นถ้อยเป็นคำไป ช่องไฟแต่ละช่องไฟให้ ให้ได้เท่าๆกัน ยกตัวอย่างเป็นคำคือ เอ่อถ้านกเขา ต้องเอาไล่ไปจากนกเขานี่ก่อน อ่านกนกเขาเล็ก มันมีหน้า และมีกลางแล้วก็มีปลาย หน้าคือคำหน้านี่คือว้าวอย่างนี้เรียกว่าคำหน้า แล้วตรงกลางนี่คือจังหวะ แล้วก็ปลายนี่คือความกังวานของคำสุดท้ายนกกรงหัวจุกมันก็มีหน้า และมีกลางและมีปลายอีกเหมือนกัน แต่ว่าหน้าของมันนี่ ทีนี้นกหัวจุกนี่มันจะแบบ เอ่อมันจะขันอยู่สามอย่างนี้เหมือนกัน มันมีคิก เอ่อมันมีจอกก่อนมันมีจอกก่อน แล้วมีคิก แล้วมีกาลิยอ ถ้ามันรวมกันหมดเลยทีเดียวมีทั้งคิกมีจอก แล้วมีกาลิยอคิกจอกคิกกาลิยอมัน มันมีการวนข้อดีของการเพาะพันธุ์คือไม่ต้องไปหาไม่ต้องไปหา แล้วก็พ่อพันธุ์มัน คัดมาอย่างดีแล้ว ที่ดีบางทีเขาก็ขายไปคนซื้อไปทำพ่อนก อ่ามันก็ได้ลูกได้หลานต่อไปอีก คุณค่ามัน คุณค่ามันอยู่ที่เรากำหนดนี่คุณค่า เรากำหนดคุณค่ามันยังไงว่า เอ่อ มัน เราชอบ เราว่าดีแล้ว แต่เพื่อนของเราก็มีดีเหมือนกัน บางทีเขาถ้าเป็นของเขาเขาก็ว่าเขาดีกว่าเรา
ช่วงคำถามประจำอาทิตย์กับรายการคนรักนกไทยแลนด์ถามว่าโกเกียรติใช้วิธีใดในการทำสีกรง พิมพ์ A ใช้วิธีการพ่น พิมพ์ B ใช้วิธีการทา ส่งคำตอบมาที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม ศูนย์ หก แปด สี่ เจ็ด หก ผู้โชคดีจะได้รับหนังสือฉบับพิเศษจากนิตยสารนกกรงหัวจุกไทย นิตยสารนกกรงหัวจุกไทย เป็นนิตยสารของคนรักนกอย่างแท้จริง รอบรู้และครบครัน ทั้งสาระความรู้และข้อมูลต่างๆ ทุกๆด้านเกี่ยวกับเรื่องนกกรงหัวจุก นกกางเขนดง รับชมภาพบรรยากาศในสนามแข่งขันมากมาย ทั่วทั้งประเทศได้ หาซื้อตามแผงหนังสือชั้นนำทั่วไปได้ทุกๆต้นเดือน บริหารงานโดยคุณตึงดอนเมือง สนใจประชาสัมพันธ์ในนิตยสารได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด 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 เก้า แปด สี่ แปด นิตยสารนกกรงหัวจุกไทย
จากนกที่ ไม่ค่อยเล่น เล่นเล่นหยุดหยุดเขาจะเริ่มเล่นเล่นต่อเนื่อง
ใช้แล้วรู้สึกว่านกกระชุ่มกระชวยแข็งแรง
พ่อแม่พันธุ์ ซึ่งทำพันธุ์อาจจะไม่ค่อยร้อง แต่ทางฟาร์มผมใช้บานาน่าตัว ห้าพัน ไลท์ พ่อแม่พันธุ์ร้องขยันทุกตัวทำให้ลูกนกฉลาดติดเพลงไวครับ
บานาน่ามีจำหน่ายตามร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศ สนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด แปด หก สอง แปด แปด หก หรือ ศูนย์ แปด ห้า เก้า หก หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สาม ห้า บานาน่าสุขภาพดีเริ่มต้นที่อาหาร ซาตู อาหารนกกรงหัวจุกเกรดคุณภาพระดับซุปเปอร์พรีเมียมสำหรับนกที่เลี้ยงในกรงเพื่อการแข่งขัน และเพื่อความเพลิดเพลิน ครับท่านผู้ชมครับสำหรับการเลี้ยงนกและการทำกรงเนี่ยก็มีมานานและเป็นร้อยๆปี ถือว่าเป็นวิถีชีวิตที่สืบต่อกันมาต่อเนื่องกัน ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ควรรักษาไว้และควรพัฒนาให้ดีขึ้นครับ ครับท่านผู้ชมครับสำหรับรายการคนรักนกไทยแลนด์ของเราวันนี้มีช่วงพิเศษครับช่วงใหม่เลย ช่วงคนรักนก Report เดี๋ยวเราไปพบกับลุงตุ้ยในงาน Pet in the Garden กันเลยดีกว่าครับ ช่วงคนรักนก Report โดยลุงตุ้ยนกสปอร์ต ดอท เน็ต
สวัสดีครับ ผมมาดาม Thai Bird Farm นะครับ ผมจะพาทุกท่านมาชมความน่ารักความสวยงามของสัตว์ปีกหลาย ๆ สายพันธุ์ในงาน Pet in the Garden จัดที่ห้างเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์นะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาชมซุ้มสวย ๆ กับนกตาใส ๆ ซุ้มแรกก่อนนะครับ เป็นอะไรเดี๋ยวไปชมกันนะครับ ท่านผู้ชมครับ ครับ ซุ้มสวยๆ กับนกตาใสๆท่านผู้ชมจะเห็นแล้วนะว่ามีอะไรบ้าง ก็จะมีนกเหยี่ยว นกฮูกนะครับ แล้วก็นกสวยงามมากมายหลายสายพันธุ์ครับ วันนี้คนเข้ามาเดินชมในงาน Pet in the Garden มากมายเลยนะครับ
ครับผมอู๊ดเอ่อ เอ ที Falconry นะครับ เป็นหัวหน้ากลุ่มกลุ่มนกนักล่าในประเทศไทยครับ เป็น All Thailand Falconry ครับผม วันนี้มีทั้งหมด เจ็ด ชีวิตครับ แล้วก็มีทั้งหมด ห้า สายพันธุ์ เราจะมี สอง กลุ่มเป็นนกฮูกกับเหยี่ยวครับ
เป็นนกฮูกกับเหยี่ยวนะครับ
ครับผมแล้วเราไปดูนกฮูกก่อนแล้วกันครับดูตัวไฮไลท์ของงานนี้ก่อนเลยก็ได้ครับ
ได้ครับ คนเยอะมาก
ตัวไฮไลท์ของงานนี้เนี่ยจะเป็น Snowy Owl คือเป็นตัวเอกของแฮร์รี่พอตเตอร์
ครับ
นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นไฮไลท์เลยจะเป็นสีขาวด้านนี้ครับ เพศผู้เนี่ยจะขาวกว่าเพศเมียครับ ปีต่อๆไปเนี่ยเขาจะไม่มีจุดดำเลยนะครับ
ตัวต่อไปนี่ว่าเป็น
เป็นเอ่อชื่อโจลี่ครับ เป็น Great Grey Owl
Great Grey Owl นะครับสายพันธุ์นี้เป็นสายพันธุ์ที่ยาวที่สุดในโลกใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ ตัวนี้เนี่ยชื่อตามตรงตรงตามชื่อเลยครับ ก็คือสีเทาแล้วก็ตัวใหญ่
โอ้
นะครับ ตัวนี้เนี่ยเอ่อเป็นเอกลักษณ์ของกลุ่มตระกูลนี้เลย
ผู้
คือหน้าเขาจะเหมือนจานดาวเทียมเลย เขาจะดูดีตลอดครับเขาหน้าบานตลอด
ตัวนี้นะครับที่ยาวที่สุดในโลกนะครับ
เอ่อหนึ่งในสองของโลกที่ใหญ่ที่สุด แต่ว่านับด้วยความยาวนะครับ แต่ว่าเบาหนักแค่กิโลเดียว
ตัวแรกหนึ่งเดียวในประเทศไทยที่ออกงานอีเวนต์
ครับ ใช่ ตัวนี้คือโจลี่
ครับผม
นี่นะครับ ดูนะครับว่าเวลานกที่เขาสะบัดขนเนี่ยเขาคือเขาผ่อนคลาย
ครับ
ครับ พอเขาไม่กลัวเขารู้สึกปลอดภัยเนี่ยเขาจะสะบัดขนเพื่อจัดขนให้เขาเป็นระเบียบ
โอ้
ถ้านกกลัวเนี่ยเขาจะตัวแฟบๆครับ ตัวนี้เนี่ยเอ่อคือพี่ใหญ่ของงาน
อุ้ย พี่ใหญ่ของงานชื่อปุกปุย
ที่บอก มาถึงแล้วครับ อันนี้คือปุกปุย
เอ๊ะ ดูหน้าไม่ค่อยเป็นมิตรเลยนะครับเนี่ย
เอ่ออันนี้เขาเป็นบุคลิกของเขาเอง จริง ๆ แล้วเขาเป็นมิตรกับเรามาก
นี่เขารู้เรื่องป่ะครับเนี่ย
เอ่อรู้เรื่องครับ
คุยคุยเป็นเจ้าของใช่ไหมคุณอุ๊ด
ผมเป็นเจ้าของครับ
เขาเขามองเจ้าของตลอดอย่างนี้เลยครับ
เอ่อเขามองทุกคนที่เคลื่อนไหวครับแต่ว่าเขาจะจำได้ว่าบุคลิกเจ้าของเป็นยังไงเขาก็จะสนิทกว่ากับเจ้าของเป็นพิเศษ
อ๋อแล้วลักษณะเด่นของสายพันธุ์นี้เป็นอะไรครับผม
ก็คือมันเป็นกลุ่มนกเขาอินทรีแล้วเขาจะมีปลอยขนสองข้างนะครับซ้ายขวาอันนี้ไม่ใช่หูนะครับอันนี้เป็นปลอยขน
ครับผม อ๋อแล้วหูเขาอยู่ไหนแล้วครับเนี่ย
หูเขาอยู่ข้างๆนี้ครับข้างในนี่ครับ
อ๋อเราจะไม่เห็นเขา
ครับผม
แต่ตรงนี้เป็นปลอยขนคือเป็น
เป็นปลอยขนเป็นเอกลักษณ์เหมือนนกที่บางตัวที่มีหงอนอันก็ไม่ใช่ไม่ใช่เขาเขาก็คือหงอนเขาอันนี้ก็เป็นเหมือนกันเป็นปลอยขนอันนี้ใหญ่ที่สุดในโลกครับตัวปุกปุยเลยเนี่ยหนักประมาณสามกิโลกรัมสามสายพันธุ์นี้เนี่ยถือว่าเป็นที่สุดของโลก
ครับผม ครับ ครับผม
ก็คือตัวที่ได้รับความนิยมที่สุดของโลกก็คือขาวสุดใหญ่สุดและยาวสุด
ครับผม
ครับ
แล้วที่มาในงานอีกสี่ชีวิตนี่
อีกสี่ชีวิตนี่เป็นเหยี่ยวครับ
คืออะไรบ้าง เป็นเหยี่ยวนะครับ
จะดูความที่สุดของเหยี่ยวอีกครับมีอีกสองชนิดนะครับอันนี้ก็เป็นที่สุดของโลกเหมือนกันทีนี้เรามาดูความเท่ๆกันบ้างครับ
ครับผม ครับ
อันนี้เป็น Harris Hawk ครับ
ครับ
ถิ่นกำเนิดอยู่ทางเอ่ออยู่ทางเม็กซิโก
ครับผม
อเมริกาครับผมตัวนี้เนี่ยถือว่าฉลาดที่สุดในโลกก็ก็คือเขาเนี่ยเป็นมิตรกับมนุษย์มากแล้วก็เขาสามารถเอ่อเวลาหาอาหารเนี่ยเขาสามารถหาเป็นทีมได้
แล้ว ยังไงครับฉลาดยังไงครับ หาอาหารเป็นทีม
สงบางคนสงสัยว่าสัตว์อื่นก็หาเป็นทีมได้แต่จริงๆแล้วนกนักล่าปกติเขารักสันโดษ
ครับผม
เขาไม่หาอาหารเป็นทีม
ครับ
ของใครของมันครับ แต่ว่า
อ๋อ
Harris Hawk เนี่ยไม่ว่าจะมาจากที่ไหนเขาสามารถเซตทีมกันเลย
ครับ
มองหน้ากันปุ๊บเขาจะรู้เลยว่าตัวไหนเป็นหัวหน้าตัวไหนเป็นคนไล่ตัวไหนเป็นคนต้อนตัวไหนเป็นตัวจับ อย่างนั้นเลยครับพวกนี้เนี่ยเป็นนกที่บินเร็วที่สุดในโลก
ตัวเล็กแค่นี้นะครับแต่บินเร็วที่สุดในโลกเลยครับ
ใช่ครับดูสรีระเขาสิครับหัวหัวโตนะครับแล้วก็ปีกเนี่ยเขาแข็งแล้วก็คมมากปีกเขาแข็งเนี่ยเพื่อจะเอาไว้ตัดอากาศ
ครับ อ๋อ
เวลาเขากางปีกสังเกตไหมครับว่าเครื่องบินเจ็ตเนี่ยปลายปีกจะแหลม นะครับ
อ๋อ
พวกนี้คือเป็นฟอลคอนคือเราเรียกว่าตระกูลเหยี่ยวปีกแหลม
คือเป็นต้นฉบับของเครื่องบินเจ็ตเลยครับตัวนี้
ใช่ครับคือหลักหลักกลศาสตร์ของเขาเนี่ยเวลาเขาบินเนี่ยเขาจะบินขึ้นไปที่สูงก่อน
ครับ
นะครับแล้วก็ทิ้งตัวลงมาเอาหัวพุ่งลงมาเลยครับหุบปีกลู่ลงมาเลยแหลมแหลมลงมาเลย
อ๋อจะช่วยเสริมความเร็วของเขาใช่ไหมครับ
ใช่ครับเขาจะเร่งความเร็วด้วยความเอ่อด้วยการหุบปีก
นี่ผมก็เพิ่งเคยเจอฟอลคอนใกล้ๆนะครับ
ครับฟอลคอนเนี่ยหน้าตาจะไม่ดูดุดันเหมือนกับเอ่อเหยี่ยวหรืออินทรีชนิดอื่น
ครับ
พวกนี้เนี่ยหน้าใสๆตาหวานๆเหมือนนกแก้วเลย
วันนี้การลุยสนามของลุงตุ้ยนกสปอร์ตเนี่ยยังมีให้ท่านผู้ชมได้ดูอีกหลายรายการเลยนะครับ
ขอบคุณพิธีกรพิเศษครับ คุณอดัม Thai Bird ฟาร์ม ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับสำหรับภาพบรรยากาศงาน Pet in the Garden อาทิตย์หน้าเรามีภาพบรรยากาศการ battle ไก่ซาลามอ ติดตามกันได้ในช่วงคนรักนกรีพอร์ต โดยลุงตุ้ยนกสปอร์ต ดอทเน็ต อย่าลืมนะครับ ช่วงคนรักนกรีพอร์ต โดยลุงตุ้ยนกสปอร์ต ดอทเน็ต สำหรับรายการคนรักนกไทยแลนด์ของเราอาทิตย์นี้ก็ใกล้จะหมดเวลาลงแล้ว แต่ก่อนจากกันไปครับ พบกับช่วงนี้เลยครับ ช่วงคลิปเด็ดคนรักนก ครับท่านผู้ชมครับสำหรับช่วงคลิปเด็ดคนรักนกท่านผู้ชมสามารถส่งคลิปนกชนิดไหนก็ได้เข้ามาร่วมสนุกกับทางรายการครับไม่ว่าจะเป็นนกกรงหัวจุกนกเขาชวานกกางเขนดงนกแก้วนกขุนทองส่งมาที่อีเมลของทางรายการครับทางรายการมีของที่ระลึกจากบานาน่ามอบให้บานาน่าสุขภาพดีเริ่มต้นที่อาหารมีจำหน่ายแล้วทั้งอาหารนกกรงหัวจุกและนกกางเขนดงท่านผู้ชมสามารถหาซื้อได้ตามร้านขายอาหารสัตว์ทั่วไปครับ แนะนำติชมรายการของเราผ่านทาง Facebook ได้ที่คนรักนกไทยแลนด์สำหรับวันนี้เวลาของรายการได้หมดลงแล้วพบกันใหม่ทุกวันอาทิตย์หนึ่งทุ่มครึ่งเป็นต้นไปทาง Cat Channel วันนี้สวัสดีครับ
อย่างนกกล้วยขันนี่มันขันเป็นเพลง แล้วน่าฟัง อย่างที่เปิดเทปให้ฟังนะ มันขัน ไม่ต้องมากไม่ต้องห้าห้าพยางค์สิบพยางค์ นี่มันขันห้าห้าพยางค์ก็พอแล้วคิกจอก คิกจอกคิกกะลีออ คิกจอกคิกกะลีออแค่นี้พอแล้ว